โอเคเอ่อหลายคนถามหมอนะเรื่องลิปกราฟนะลิปกราฟเนาะหมอจะบอกอย่างนี้ก่อนครับเอ่อเทคนิคลิปกราฟเนี่ยจริงๆมันเป็นคำพูดทางการตลาดซะเยอะมันไม่ได้เป็นคำพูดโดยตรงหรอกเพราะหลายๆที่ไปบอกเอ่อไปทำปากตามปากกระจับแล้วต้องเพิ่มลิปกราฟนะต้องยกเพิ่มยกบุมนะอันนั้นเป็นเทคนิคการบวกราคาเพิ่ม on top นะ sale sale on top ที่หน้าคลินิกเขาเป็นการบวกราคาเขาก็บวกราคามาถูกๆใช่ไหมพอเราเข้าไปคลินิกปุ๊บเขาก็ต้องทำอันนั้นต้องทำอันนี้ต้องบวกอย่างนั้นต้องบวกอย่างนี้ต้องเพิ่มเข้าไปถึงจะสวยนะคะเขาก็เป็นการบวกเงินเพิ่มนะฮะอันนี้เป็นเทคนิคทางการตลาดไม่ได้ผิดไม่ได้ถูกนะหมอถือว่าโอเคการเปิดคลินิกอย่างเงี้ยเสริมความงามมันก็เป็นธุรกิจแหละบางคนเขาก็เน้นที่ตัวเงินแต่หมอบางท่านก็เน้นที่ผลประโยชน์ของคนไข้เป็นหลักเน้นที่ผลงานเป็นหลักมันก็มีหลากหลายเนาะก็ก็เข้าใจได้นะแต่ทีนี้หมอจะมาพูดเรื่องเอ่อ เอ่อการสร้างติ่งกระจับเนาะโดยทั่วไปคนไข้ก็จะถามหมอว่าได้ทำลิปกราฟไหมต้องเข้าใจก่อนว่าลิปกราฟเนี่ยก็คือเวลาเราลงแผลเราตัดชิ้นเนื้อไปแล้วเราก็เอาชิ้นเนื้อตรงนี้ครับมาแปะตรงนี้ เพื่อให้มันได้มีกระจับออกมาถูกไหมครับทีนี้เนี่ยลิปกราฟเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นต้องทำทุกคนมันเหมาะเป็นหมอที่จะทำสำหรับคนหนึ่งเนื้อนุ่มๆแล้วเวลาเราเราบันบวมเยอะแล้วก็จะหดเยอะ หรือเนื้อตรงเนี้ยแทบไม่หนาเลยเนื้อหมาหนาแค่ตรงนี้ตรงนี้บางมากหรือหว่ำเข้าไปพวกนี้อาจจะต้องใช้ชิ้นเนื้อเนาะใช้คำว่าชิ้นเนื้อนะมาใส่เพื่อดันเนื้อให้มันออกมาให้เป็นกระจับซึ่งในคนไข้นะครับก็แค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับที่จำเป็นต้องทำนะการเพิ่มติ่งตรงเนี้ยนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีความจำเป็นต้องทำนะครับแล้วการที่จะได้กระจับที่สวยที่สุดนะครับคือได้กระจับโดยตัวของมันเองไม่ใช่ว่าได้กระจับโดยเอาเนื้อมาต่อนึกออกนะเข้าใจนะคือการทำลิปกราฟเนี่ยคือการเอาเนื้อมาต่อนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกระจับมันจะไม่ได้สวยเหมือนเนื้อของมันเองหรอกเราลองคิดว่า มันเป็นชิ้นกระดาษเนาะแล้วเราตัดปุ๊บเนี่ย หรือตัดผ้าก็ได้เออเวลามันเป็นเป็นเป็นเราตัดด้วยตัวของมันเองเนี่ยมันสวยกว่าอยู่แล้วการที่จะต้องเอาผ้ามาต่อกันนะมันไม่ได้สวยสู้หรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำลิปกราฟหรือเอาชิ้นเนื้อมาต่อเนี่ยมันใช้เพื่อแก้ปัญหาในคนไข้สำหรับบางคนซึ่งก็หมอก็บอกเสมอล่ะว่ามันใช้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะครับในคนไข้ไทยเนี่ยมีความจำเป็นแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะต้องทำลิปกราฟเท่านั้นทีเนี้ยเทคนิคลิปกราฟเนี่ยเอ่อถ้าสำหรับของหมอเองนะหมอจะพยายามไม่ค่อยใช้หมอจะใช้กล้ามเนื้อซะมากกว่าคือถ้าจำเป็นที่จะต้องทำกระจับให้คนไข้อะหมอจะใช้กล้ามเนื้อของริมฝีปากมาทำสาเหตุที่หมอใช้กล้ามเนื้อมาทำเพราะข้อที่หนึ่งกล้ามเนื้อเนี่ยมันมีเส้นเลือดเยอะ สองมันมีจำนวนเยอะมันจะได้กระจับที่สวยกว่าแล้วก็เวลาเราย้ายเนื้อมาปลูกตรงนี้เนาะ การที่มันมีเส้นเลือดเยอะครับมันมีโอกาสที่จะติดมากกว่านะครับแล้วกล้ามเนื้อเนี่ยมันอยู่คงรูปได้ดีกว่าชิ้นไขชั้นใต้ผิวหนังหรือกราฟที่มันเป็น พวกไขมันพวกอะไรเยื่อบุต่างๆเพราะพวกนี้มันจะเนื้อนุ่มๆนุ่มๆการใช้กล้ามเนื้อเนื้อมันจะแข็งกว่า texture มันจะดีกว่าขึ้นรูปได้สวยกว่าโอกาสติดดีกว่านะครับแล้วก็ได้ปริมาณมากกว่าลิปกราฟนะครับ นอกจากนั้นโอโอกาสอื่นที่จะกลายเป็นเนื้อเยื่ออื่นเช่นเราเอาเนื้อเยื่อจากบริเวณนี้ที่มันมีต่อมนู่นต่อมนี่มาปลูกเนาะบางทีมันอุดตันเนี่ยมันกลายเป็นซิสเป็นอะไรพวกนี้บริเวณตรงกลางได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้กล้ามเนื้อเลยกล้ามเนื้อมันไม่มีต่อมไม่มีอะไรอยู่แล้วกล้ามเนื้อมันก็จะไม่กลายเป็นอย่างอื่นจะไม่กลายเป็นถุงซิสไม่กลายเป็นอะไรพวกนี้อันนี้คือประโยชน์ของการใช้กล้ามเนื้อมาปลูกเป็นติ่งกระจับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ของหมอหมอจะพยายามถ้าต้องสร้างจริงๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะที่มีปัญหาตรงเนี้ยที่หมอจะต้องยืดเนื้อจะต้องดันเนื้อออกมาหมอจะใช้กล้ามเนื้อมาทำนะเข้าใจตรงกันนะ ซึ่งมันจะ advance กว่าการใช้ชิ้นเนื้อที่เขาเรียกว่า lip graft มาทำของหมอหมอจะเรียกว่าใช้ muscle flap ยกเว้นบางกรณีจริงๆที่เปิดเข้าไปแล้วโหกล้ามเนื้อน้อยมากเลย <laughs> นะครับหรือว่าผ่าพังมาหมดแล้วนะฮะอันนี้หมอก็จะอาจจะต้องหนึ่งอาจจะคือไปผ่ามาเยินหมดแล้วอะหมออาจจะหนึ่งอาจจะใช้กราฟก็ได้ถ้ามีหรือบางครั้งบางเคสเลยอ่ะหมอใช้ผังผืดนี่แหละที่คุณมีเนี่ยที่ไปผ่ามาเยินจนมีผังผืดเต็มไปหมดเนี่ยก็จำเป็นที่ต้องใช้ใช้ผังผืดเนี่ยมายืดให้ก็มีนะครับเนาะเพราะเนี่ยก็ต้องใช้เทคนิคหลายเทคนิคแต่วันนี้หมออยากจะบอกว่าคนไข้ควรจะมีความเข้าใจเรื่องลิปกราฟจริงๆซะก่อนนะฮะอย่าไปตกเป็นเหยื่อของการตลาดอะไรเยอะแยะมากมายเนาะโอเคสวัสดีครับผม